อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูกะฟา แทนครูกะลานะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 2 ของภาคเรียนที่ 2 นั่นเองค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยผักสดสะอาดนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าในนิทานเนี่ยมีผักอะไรบ้างที่เด็กๆ รู้จักกันค่ะ ไปชมกันเลย
ฉันชอบกินผัก ฉันชอบกินผัก เพราะผักนั้นดี มีประโยชน์มากมาย ฉันชอบกินคะน้า เธอชอบกินคะน้าเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินผักกาดขาว เธอชอบกินผักกาดขาวเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินมะเขือเทศ เธอชอบกินมะเขือเทศเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินผักบุ้ง เธอชอบกินผักบุ้งเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินแครอท เธอชอบกินแครอทเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินถั่วลันเตา เธอชอบกินถั่วลันเตาเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินฟักทอง เธอชอบกินฟักทองเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินเห็ด เธอชอบกินเห็ดเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินตำลึง เธอชอบกินตำลึงเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินผัก ฉันชอบกินผัก กินแล้วอร่อยจัง ร่างกายก็แข็งแรง
เรามาดูกันนะคะว่ามีผักอะไรบ้างที่เด็กๆ รู้จักกันนะคะ ผักกาดขาว ผักคะน้า ผักบุ้ง ฟักทอง แครอท มะเขือเทศ เห็ด พริก ใบตำลึง เห็นไหมคะว่ามีผักหลายชนิดเลยที่เรารู้จักกันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูประโยชน์ของผักกันดีกว่าค่ะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับผักไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูว่าประโยชน์ของผักว่ามีอะไรบ้าง
ผักเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของร่างกายของคนเรา และเป็นแหล่งของใยอาหารที่ช่วยร่างกายกำจัดสิ่งหมักหมมในลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ ลดอาการท้องผูก ป้องกันโรคริดสีดวงทวาร และโรคมะเร็งลำไส้ รวมถึงมีส่วนช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาล ระดับไขมันในเลือด และก็ยังช่วยในการควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ
วันนี้นะคะเราก็เรียนหน่วยผักสดสะอาดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าผักมีประโยชน์มากมาย ถ้าเด็กๆอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เด็กๆต้องทานผักนะคะ
ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักละมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักละมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักละมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักละมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักละมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฟ้าก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะคะในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ การบ้านนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งให้ครูด้วยนะคะ